ถือเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับการประกาศปลดพนักงานเลิกจ้างพนักงานในไทยเนี่ยกว่า 300 ตำแหน่งเพื่อลดขนาดองค์กรของยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซในประเทศไทยอย่าง Shopee นะครับแต่ถ้าใครได้ติดตามข่าวจากต่างประเทศมาเนี่ยเราจะพอรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าปัญหาในเรื่องผลประกอบการนะครับที่ออกมาในไตรมาสล่าสุดซึ่งขาดทุนเพิ่มขึ้นและยังไม่มีวี่แววที่บริษัทอย่าง Shopee เนี่ยจะพลิกกลับมาสร้างกำไรได้เลยนะครับแล้วประเด็นการปลดพนักงานครั้งนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับใน EP นี้มาว่ากันถึงเรื่องข่าวใหญ่เลยนะครับที่ออกมาเมื่อวานเนี่ยเป็นการประกาศปลดคนงานครั้งใหญ่ของยักษ์ใหญ่ทางด้านอีคอมเมิร์ซของประเทศไทยอย่าง Shopee นะครับซึ่งใครที่ได้ติดตามข่าวมาเนี่ยก็น่าจะพอรู้สถานการณ์ของ Shopee อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่เปิดเผยออกมานะครับเมื่อเดือนมิถุนายนมีผลขาดทุนสุทธิสูงถึง931ล้านดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้นจาก433ล้านดอลลาร์ในปีที่แล้วนะครับเนื่องจากต้นทุนการดำเนินงานที่สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดมากๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยทาง Shopee เองเนี่ยก็ได้ทำการปลดพนักงานในหลายประเทศไปแล้วนะครับทั้งในส่วนของ Shopee Food Shopee Pay ในหลายตลาดนะครับทั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังรวมถึงในไต้หวันบราซิลเม็กซิโกชิลีและโคลอมเบียนะครับถ้าเรามาไล่เรียงดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากหลายๆเหตุผลนะครับแน่นอนว่าในช่วงการแพร่ระบาดเนี่ยธุรกิจของพวกเขาเนี่ยอาจจะเติบโตได้ดีนะครับเหมือนในหลายๆธุรกิจด้านเทคโนโลยีนะครับมันก็เป็นการเติบโตแบบหลอกๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าเมื่อการแพร่ระบาดสิ้นสุดลงคนก็กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติอีกครั้งและด้วยการที่ทาง Sea Group นะครับที่เป็นเจ้าของ Shopee เองเนี่ยได้ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อเมริกาทำให้สามารถระดมทุนได้จำนวนมหาศาลนะครับสอดรับกับช่วงการแพร่ระบาดเนี่ยมีการเติบโตพวกเขาจึงคิดการใหญ่นะครับด้วยการขยายธุรกิจเป็นว่าเล่นนะครับดูอย่างที่เราเห็นในประเทศไทยเองเนี่ยก็เริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจ Delivery Service นะครับซึ่งโหเป็นธุรกิจที่ถือว่าแข่งกันดูเดือดมากๆนะครับแล้วก็รายใหญ่เข้ามาเล่นหลายรายนะครับในไทยเองเนี่ยโอ้โห มีทั้ง Robinhood Grab Food Panda Shopee Food แม้กระทั่ง Air Asia เองเนี่ยก็ลงมาลุยในตลาดนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมธุรกิจ Delivery Service เนี่ยถึงเป็นที่หมายปองของเหล่านักลงทุนมากๆนะครับ อย่างข่าวเพิ่งออกมาวันนี้เองเนี่ยโหมีการระดมทุนของ LINE MAN วงในนะครับที่สามารถทำให้พวกเขากลายเป็นยูนิคอร์นรายใหม่ได้สำเร็จของประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับกับธุรกิจที่แข่งกันดุเดือดขนาดนี้ แล้วก็มีคู่แข่งมากหน้าหลายตานะครับ เอาจริงๆ ธุรกิจอย่าง Delivery Service เองเนี่ยมันก็เป็นการปรับตัวมาจากธุรกิจขนส่งอย่าง Uber อย่าง Grab นะครับที่ขยายธุรกิจของตนเองนะครับจากการเรียกรถใช้ในการขนส่งเนี่ยมาใช้ในการส่งอาหารส่งสินค้าอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับ และต้นแบบจริงๆมันก็มาจาก Uber นั่นเองนะครับที่เป็นเบอร์แรกๆที่ได้สร้างธุรกิจ Sharing Economy หรือ Gig Economy ขึ้นมา แต่มันน่าสนใจนะครับอีกธุรกิจหนึ่งธุรกิจอย่าง Airbnb เองเนี่ยโอ้โหคู่แข่งน้อยมากๆนะครับซึ่งเติบโตมาพร้อมๆกันนะครับกับ Uber แต่ว่า Airbnb เนี่ยแทบจะไม่มีคู่แข่งนะครับมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆทำไมคนไม่ไปสนใจในธุรกิจนี้นะครับ Airbnb เนี่ยแทบจะผูกขาดอยู่แล้วนะครับในตอนนี้มีคู่แข่งก็น้อยมากๆนะครับทำให้พวกเขาเติบโตอย่างสบายมากๆไม่ต้องไปแข่งกับใคร แน่นอนนะครับว่าการปรับลดพนักงานครั้งนี้เนี่ยก็คล้ายๆหลายบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังทำกันนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามีความน่าสนใจนะครับหลังจากที่ได้รับการระดมทุนมาจำนวนมากเนี่ย Shopee กลับใช้เงินแบบไม่เกิดประโยชน์นะครับโดยเฉพาะการขยายไปในตลาดยุโรปเองซึ่งลองคิดดูนะครับในตลาด Southeast Asia เองเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งมั่นคงอะไรมากนักขาดทุนสะสมเป็นหมื่นล้านนะครับซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งของพวกเขานะครับอย่าง Lazada เองตอนนี้พวกเขาพลิกกลับมาสร้างกำไรได้แล้วนะครับหลังจากที่ไปพบขุมทรัพย์ใหม่นั่นก็คือธุรกิจขนส่งนั่นเองนะครับส่วน Shopee เองเนี่ยใน Southeast Asia ก็ไม่ได้เป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงแต่อย่างใดนะครับแต่กลับเลือกกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจไปที่ยุโรปซึ่งพวกเขาเนี่ยก็เข้าไปไม่นานนะครับในฝรั่งเศสเนี่ยเข้าไปแป๊บเดียวก็ถอยออกมานะครับคือพฤติกรรม ผู้บริโภคในการช้อปปิ้งเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับระหว่างโลกตะวันตกกับทางฝั่งเอเชียนะครับพวกเขาไม่ได้สนใจ ลูกเล่นอะไรมากมายเหมือนทางฝั่งเอเชียนะครับทางฝั่งเราเนี่ยคนอาจจะชอบโค้ดลดราคามี gamification นะครับให้คนมาเล่นเกมแลกคูปองแลก coin อะไรต่างๆมากมายนะครับรวมถึงคนที่ชอบสินค้าราคาถูกนะครับโดยเฉพาะ flash sale เองเนี่ยทางเอเชียเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่า Shopee ไปใช้โมเดลนี้กับในฝั่งยุโรปเนี่ยถือว่าผิดพลาดอย่างมหันต์นะครับเพราะว่าต้นทุนของพวกเขาเนี่ยสูงกว่ามากรวมถึง การขนส่งสินค้าราคาถูกเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มทุนเท่าไหร่นะครับเมื่อไปเจาะตลาดในฝั่งตะวันตกแล้วก็พฤติกรรมเราจะเห็นได้ว่าแพลตฟอร์มอย่าง Amazon นะครับเป็นหน้าจอง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนนะครับเลือกสินค้าเช็คเอาท์จ่ายตังค์จบแค่นั้นนะครับแต่ว่าในฝั่งเอเชียเองเนี่ยคุณเปิดหน้าจอ Shopee ออกมาโอ้โหไม่รู้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับมีเล่นเกมมี flash sale มีโอ้โหเยอะมากนะครับปวดหัวสำหรับคนฝั่งตะวันตกนะครับมันคงเป็นพฤติกรรมที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆนะครับยากที่จะไปบุกได้เช่นเดียวกันนะครับ Amazon เนี่ยก็ไม่สามารถบุกมาทางฝั่งเอเชียได้เลยนะครับเพราะว่าพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีความแตกต่างกันนั่นเองซึ่งผมว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ผิดพลาดของ Shopee มากๆนะครับที่คิดจะไปบุกในตลาดยุโรปที่วัฒนธรรมการช้อปปิ้งเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้วหรือการบุกเข้าไปในตลาดอินเดียเองนะครับพวกเขาก็มีปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเมืองซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า Shopee เองเนี่ยทุนใหญ่ก็มาจาก Tencent นะครับจากประเทศจีนแม้ตัวบริษัทเองเนี่ยจะเป็นของประเทศสิงคโปร์ก็ตามนะครับก็ทำให้เผชิญแรงกดดันนะครับจากเหล่าผู้ค้าปลีกอินเดียนะครับที่ประท้วงสิ่งที่พวกเขามองว่ามันไม่เป็นธรรมนะครับในการเสนอส่วนลดที่ไม่เป็นจริงเพื่อขโมยรายได้ของพ่อค้าในท้องถิ่นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันน่าสนใจมากๆนะครับมันคล้ายๆกับทุกประเทศที่เกิดขึ้นนะครับแม้กระทั่งในประเทศไทยเองในอนาคตเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยจะอยู่ยากมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า margin มันลดลงแล้วก็มีการแข่งขันจากพวกค้าชาวจีนนะครับสินค้าราคาถูกมันเยอะมากจริงๆนะครับใน Shopee แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากจีนเองนะครับแม้จะไม่สั่งมาจากจีนโดยตรงนะครับพวกเขาก็มาตั้งโกดังในไทยนะครับแล้วก็จ้างคนไทยจัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหยากนะครับเป็นพ่อค้าคนกลางในยุคนี้แถม สถานการณ์เรื่องค่าคอมมิชชั่นต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งบริษัทแม่อย่าง Sea เองเนี่ยขาดทุนขนาดนี้ก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาก็ต้องหารายได้เพิ่มรายได้ที่มันสามารถทำได้เลยก็คือการปรับค่าธรรมเนียมการขนส่งค่าธรรมเนียมการขายอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าใครเป็นพ่อค้าในแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าทางทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เองเนี่ยตอนนี้แทบจะไม่แข่งกันแล้วนะครับจับมือกันแล้วก็ปรับค่าคอมมิชชั่นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับทยอยปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับบางรายเนี่ยจะสูงถึง 10% ไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าการปลดพนักงานครั้งนี้เนี่ยก็มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับโมเดลธุรกิจอีคอมเมิร์ซเองหากไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ผูกขาดเนี่ยมันก็ยากมากๆนะครับที่จะสามารถพลิกกลับมาสร้างกำไรได้เหมือนอย่างที่ Amazon เองเนี่ยถือว่าค่อนข้างผูกขาดมากๆนะครับในแถบอเมริกาในแถบตะวันตกเองพวกเขาก็ครองส่วนแบ่งการตลาดสูงกว่าคู่แข่งเป็นอย่างมากส่วนตลาดฝั่งเอเชียเนี่ยหากไม่สามารถครองตลาดได้แบบเบ็ดเสร็จเหมือนที่ Amazon ทำเนี่ยโหมันก็ค่อนข้างยากนะครับอย่างที่เราเห็นแล้วดูเหมือนว่า ไม่รู้จะต้องรออีกนานแค่ไหนนะครับว่ากว่าธุรกิจพวกนี้นะครับธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยมันจะสามารถสร้างกำไรจริงๆออกมาได้ ซึ่งสถานการณ์ของ Shopee ในตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรให้เราพิสูจน์อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเรื่องราวของ Shopee ที่ปลดพนักงานล็อตใหญ่ในประเทศไทยใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ